สวัสดีครับอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่ง สอง สามและพระธรรมกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้าให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมสดุดีบทที่หนึ่งสดุดีบทที่หนึ่งบับที่หนึ่งทางของคนชอบธรรมกับทางของคนอธรรมบุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรมไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบไม้ก็ไม่เหี่ยวแห้งทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นคนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้นแต่เป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจัดกระจายไปฉะนั้นคนอธรรมจะไม่ได้ยืนขึ้นในการพิพากษาและคนบาปก็เช่นกันในที่ชุมชนของคนชอบธรรมเพราะพระยาเวห์ทรงเฝ้ารักษาทางของคนชอบธรรมแต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไปสดุดีบทที่สองพระเจ้าทรงสัญญากับผู้รับการเจิมเหตุใดบรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏทำไมชาวประเทศทั้งหลายคิดลมๆแล้งๆบรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตนเองขึ้นและนักปกครองปรึกษากันต่อสู้พระยาเวห์กับผู้รับการเจิมของพระองค์กล่าวว่าให้เราหักโซ่ตรวนและสลัดเครื่องจำจองของเราให้พ้นจากเราเถิดองค์พระผู้ประทับในสวรรค์ทรงพระสรวลองค์เจ้านายทรงเย้ยหยันเขาทั้งเหล่านั้นแล้วตรัสกับเขาทั้งหลายด้วยความกริ้วและด้วยความเดือดดาลก็ทรงทำให้เขาหวาดกลัวตรัสว่าเราเองได้ตั้งกษัตริย์ของเราไว้แล้วบนสีโยนภูเขาบริสุทธิ์ของเราข้าพเจ้าจะบอกถึงกฎเกณฑ์ของพระยาเวห์พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราให้กำเนิดเจ้าแล้วจงขอจากเราเถิดและเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าตลอดจนทั้งทั้งแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเจ้าจะตีพวกเขาให้แตกด้วยคทาเหล็กและฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อเพราะฉะนั้นกษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ยจงฉลาดเถิดบรรดาผู้ปกครองแห่งแผ่นดินโลกเอ๋ยจงรับคำเตือนเถิดจงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยำเกรงและจงเปรมปรีจนเนื้อเต้นจงจุมพิตพระบุตรของพระองค์หาไม่พระองค์จะกลิ้วและเจ้าจะต้องพินาศจากทางนั้นเพราะความกลิ้วของพระองค์จุดให้ลุกได้รวดเร็วทุกคนที่เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ก็เป็นสุขสดุดีบทที่สามคำอธิษฐานเวลาเช้าแสดงความวางใจในพระเจ้าเพลงสดุดีของดาวิดเมื่อเสด็จหนีจากอับซาโลมโอรสของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์คู่อริของข้าพเจ้าทวีขึ้นมากเหลือเกินคนมากมายกำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์หลายคนกำลังกล่าวถึงข้าพระองค์ว่าไม่มีการช่วยกู้จากพระเจ้าสำหรับเขาเสลาข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ทรงเป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระยาเวห์ และพระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์เสลาข้าพเจ้านอนลงและหลับไปข้าพเจ้าตื่นขึ้นเพราะพระยาเวห์ทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆซึ่งตั้งตนสู้ข้าพเจ้าอยู่รอบด้านข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดขอทรงตบหน้าศัตรูทั้งหลายของข้าพระองค์และทรงเลาะฟันของคนอธรรมการช่วยกู้เป็นของพระยาเวห์ขอพระพรของพระองค์อยู่เหนือประชากรของพระองค์เถิดเสลา พันธสัญญาใหม่กิจการบทที่สิบเจ็ดที่เมืองเทสโลนิกาเมื่อพวกเขาได้ข้าม เมืองอัมฟีบุรีและเมืองอโปโลเนียแล้วก็มายังเมืองเทสโลนิกาที่นั่นมีศาลาที่ประชุมนุมของชนชาวยิวเปาโลเข้าไปในธรรมศาลาที่ประชุมตามเคยและท่านใช้วันสปาโตถึงสามสัปดาห์อภิปรายกับผู้คนโดยให้เหตุผลจากพระคัมภีร์และได้อธิบายทั้งยังพิสูจน์ว่าพระคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมานและฟื้นคืนชีวิตจากความตายท่านกล่าวว่าพระเยซูที่ข้าพเจ้าประกาศแก่ท่านอยู่นี้คือพระคริสต์เปาโลได้ชักจูงชาวยิวบางคนให้เข้าพวกกับพวกท่านและศิลาส ชาวกรีกอีกจำนวนมากที่เกรงกลัวพระเจ้ารวมทั้งผู้นำ หญิงจำนวนไม่น้อยก็เข้าพวก ไปด้วยเช่นกันแต่ชาวยิวเกิดอิจฉาจึงได้วานพวกอันธพาลมาจากย่านตลาดรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อร่วมก่อการจลาจลในเมือง และพวกเขาก็รีบบุกเข้าไปในบ้านของยาโสนเพื่อตามหาเปาโลและศิลาสเพื่อพาตัวเขาทั้งสองออกไปกลางฝูงชนแต่เมื่อไม่พบจึงได้ฉุดกระชากยาโสนและพี่น้องบางคนออกไปจากไปหาเจ้าหน้าที่ประจำเมืองพลางตะโกนว่าคนพวกนี้ได้ทำความยุ่งยากไปทั่วโลกแล้วบัดนี้ก็มาถึงที่นี่ยาโสนได้ยินดีรับพวกเขาเข้าบ้านซึ่งพวกนั้นกระทำผิดคำสั่งของซีซ่าโดยกล่าวอ้างว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งผู้ชื่อเยซูครั้นแล้วฝูงชนและเจ้าหน้าที่ที่ประจำเมืองเกิดความไม่พอใจยิ่งนักที่ได้ยินอย่างนั้นและเมื่อได้รับค่าประกันจากตัวยาโสนกับคนอื่นๆแล้วจึงปล่อยตัวพวกเขาไปที่เมืองเบโรอาทันทีที่ตกค่ำพวกพี่น้องก็ส่งเปาโลและศิลาสไปยังเมืองเบโรอาเมื่อถึงแล้วพวกเขาก็ไปยังศาลาที่ประชุมของชาวยิวชาวเมืองเบโรอายินดีรับฟังคำกล่าวอย่างกระตือรือร้นมากกว่าชาวเมืองเทสโลนิกาและตรวจสอบกับพระคัมภีร์ทุกวันว่าสิ่งที่เปาโลพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่มีชาวยิวจำนวนมากที่เชื่อพร้อมทั้งพวกสตรีสูงศักดิ์ชาวกรีก รวมถึงชายชาวกรีกก็จำนวนไม่น้อยด้วยเมื่อชาวยิวที่อยู่เมืองเทสโลนิกาทราบว่าเปาโลกำลังประกาศคำกล่าวของพระเจ้าที่เมืองเบโรอาก็ตามไปที่นั่นเพื่อก่อความวุ่นวายและปลุกระดมฝูงชนพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลให้เดินทางไปยังแถบชายฝั่งทะเลทันทีแต่ศิลาสและทิโมธีพักอยู่ต่อที่เมืองเบโรอาผู้คนที่พาเปาโลไปได้นำท่านถึงเมืองเอเธนหลังจากที่พวกเขาได้รับคำสั่งให้ไปบอกศิลาสและทิโมธีมาร่วมงานกันกับท่านโดยเร็วแล้วก็จากไป จบการอ่านประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมพระเจ้าอวยพรครับ